เรื่องจิตส่งออกเนี่ยเนาะจิตส่งออกนอกเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากถ้าแยกไม่ออกระหว่างอารมณ์ที่ถูกรู้กับจิตผู้รู้อารมณ์ อันเนี้ยปฏิบัติไปไม่ถูกเลยไปไม่ได้ไม่รู้อะไรคือขันธ์ห้า ไม่รู้ว่าอะไรคืออารมณ์ที่ถูกรู้ไม่รู้ว่าอะไรคือขณะจิตปัจจุบันขณะคือ จิตรู้อารมณ์ ถ้าแบบนี้มันปัจจุบันขณะไปส่งจิตออกนอกไปอยู่กับ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์หมด ถ้ามันทุกปัจจุบันแค่ทบเนี่ยมันไปรับรู้แต่ ใจมันไปอยู่จิตใจมันไปอยู่แต่ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสสีธรรมอารมณ์ทุกปัจจุบันขณะแต่มันไม่เห็นจิตภายในที่มันจิตเจตสิกที่มันทำงานร่วมกันภายในใจมันส่งออกนอกอย่างเดียวเลยแบบนี้ไม่มีทางเลยมันต้องเห็นจิตเจตสิกที่กระบวนการทำงานภายในใจจึงไม่ส่งออกนอก เพราะว่าถ้าไม่เห็นจิตเจตสิกแล้วมันก็ไปเอาไอ้อายตนะภายนอกเป็นวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่เรื่อยไป เอาโทรทัศน์เป็นเครื่องอยู่เอาวิทยุเป็นเครื่องอยู่เอาโทรศัพท์มือถือเป็นเครื่องอยู่เอาอะไรแล้วมันก็จะเอาแต่อายตนะภายนอกเอาอาการของใจโปร่งโล่งเบาสบายนิ่งเฉยสงบว่างอะไรเป็นเครื่องอยู่เรื่อยไปอ่ะ มันจะหลุดออกจากอายตนะภายนอกหลุดออกจากอารมณ์ได้มันต้องเห็นจิตกับเจตสิก แล้วก็ ไม่เมื่อรู้ต้นทานจิตเจตสิกเห็นจิตเจตสิกแล้วมันก็ จะได้ไม่ไปส่งออกนอกคือดูปล่อยวางมันแต่จิตเจตสิกเรื่อยไป ถ้าปล่อยวางจิตเจตสิกเรื่อยไปในปัจจุบันขณะเนี่ย มันก็จะไม่เอาไว้ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสสีธรรมอารมณ์ทุกปัจจุบันเป็นเครื่องอยู่แล้วตอนนี้มันก็คือเครื่องอยู่ก็คือไปส่งออกนอกไปหาเขาหมดเลย ตรงนี้สำคัญมากเราว่าเนี่ยเกือบจะ 100% ไม่เข้าใจตรงนี้ในปัจจุบันขณะแต่จำธรรมะได้แต่ไม่เวลามันเกิดจริงในใจไม่รู้เลยไม่เห็นจริงๆเราเห็นไอ้อาการพวกนี้เห็นการทำงานของมันเนี่ยเห็นแบบ slow motion เหมือนกับเห็นโทรทัศน์สีจอใหญ่ๆในใจเราเลย เราเห็นจิตเป็นรูป เห็นจิตเป็นรูปเลยกระบวนการทำงานของจิตเราเห็นเป็นรูป เนี่ยที่หลวงปู่ดูลย์ตุโลพ่อแม่ครูอาจารย์ว่าญาณทำญาณเห็นจิตเหมือนดังตาเห็นรูปเราเห็นจิตเป็นรูปเลย แต่มันส่วนใหญ่มันมีแต่ความจำเพราะฉะนั้นต้องเมื่อเขาไม่เห็นจริงๆต้องอธิบาย เมื่อเขาไม่เห็นนะ เหมือนคนมองเห็นรูปแต่คนอื่นมองไม่เห็นรูปมันก็เลยต้องอธิบายให้มันชัดๆต้องช่วยกันนะอันเนี้ย ต้องช่วยเพราะว่าเราเชื่อว่าหลายคนไม่รู้เรื่องตรงนี้ไม่เข้าใจ แต่เราก็จะพูดช้าก็ไม่เป็น เราขนาดเราพูดอย่างนี้เร็วกว่าช้าที่สุดแล้วเนี่ยสโลว์ ลดลงมาแล้วเนี่ยช้าที่สุดแล้ว ถ้าช้ากว่านี้เราติดอ่างแล้ว ไปไม่ถูก คือไม่ใช่ความจริงไม่ใช่อุปนิสัยเรา ไอ้ตรงนี้หัวใจสำคัญในการสอนหัวใจสำคัญ แต่ก็คนก็ไม่ค่อยเข้าใจ ยากตรงนี้ยากมาก ยากเพราะไอ้ยากเพราะอะไรล่ะเพราะว่ายากเพราะว่ามันเป็นความเคยชิน มันเป็นความเคยชิน คือธรรมดาของคนสัตว์ทั่วไปเทพเทวดาอินทร์พรหมยมญาตินาคคุรุมนุษย์คนธรรพ์สรรพสัตว์ทั่วไปก็อย่างนี้เป็นเรื่องของความเคยชินคือเมื่อเขาเห็นรูปเขาก็วุ่นวายแต่รูปที่สิ่งที่ตาเห็นเขาเห็นอะไรเขาก็ยุ่งวุ่นวายแต่สิ่งที่ตาเห็นเขาก็จะเห็นแต่ที่สิ่งที่ตาเห็นอย่างเดียว แต่เขาไม่รู้ว่าจิตมันคิดปรุงแต่งอะไรขณะที่ตาเห็นรูปนั้น เพราะฉะนั้นมันยากเพราะว่า มันไม่ใช่ชีวิตปกติของคนธรรมดาทั่วไป ที่ว่า ชีวิตปกติของคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยเมื่อเขาตาเขาเห็นอะไรเขาก็อยู่กับสิ่งที่เขาเห็นอย่างเดียว เขาก็ยุ่งวุ่นวายสารวนอยู่กับสิ่งที่เขาเห็นอย่างเดียว แต่เขาจะไม่รู้หรอกว่าจิตเนี่ยมันคิดนึกตอนปรุงแต่งต่อสิ่งที่เห็นในขณะปัจจุบันขณะนั้นๆน่ะอย่างไรตรงนี้สำคัญมากเลย ดังนั้น ถ้าคนมันเห็นจิตได้มันจะพ้นทุกข์แล้วพวกที่ฝึกจิตบอกว่าดูจิตดูจิต เกือบ 100% ที่มาหาเราอะ ไม่เห็นจิต ไปติดอารมณ์หมด ดูจิตเห็นแต่อารมณ์ติดอารมณ์หมดที่ดูจิตเนี่ยดูแต่อาการของจิตที่ถูกรู้หมดเลยติดอารมณ์หมดแต่ไม่เห็นจิตที่ ไปรู้อารมณ์แล้วมาคิดนึกตอนปรุงแต่งพูดพากในใจว่ายังไงมันก็เลยไม่เห็นจิตไม่เห็นดูจิตไม่เห็นจิตแต่ไปติดอารมณ์ ดูจิตติดอารมณ์ดูจิตไม่เห็นจิตแต่ติดอารมณ์ เกือบจะ 100% ที่มาเนี่ย แต่นั้นจึงยากมากเลยตรงนี้เพราะว่ามันฝืนกับความเคยชินของปุถุชนทั่วไป มันน้อยคนนักที่ว่าเมื่อตากระทบรูปปุ๊บแล้วจิตมันคิดอย่างไรต่อรูปหูกระทบเสียงปุ๊บจิตมันคิดอย่างไรต่อเสียงคือปล่อยวางจิตไปเรื่อยเลยรู้จิตเห็นจิตปล่อยวางจิตไปเลยทุกปัจจุบันขณะ มันน้อยคนที่ทำได้อย่างนี้ รู้จิตเห็นจิตปล่อยวางจิตที่ไปรู้อารมณ์ทุกปัจจุบันขณะ คือจิตก็คือหมายคำในนี้หมายถึงว่ารวมทั้งเจตสิกด้วยจิตเจตสิกที่ทำงานร่วมกัน มันจะมีใครบ้างเราสักกี่คนที่ว่า ทุกปัจจุบันขณะที่กระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วปล่อยวางแต่จิตเจตสิกที่เอา มาคิดปรุงแต่งในใจตลอดเวลา มันจะมีใครสักกี่คนที่ทำอย่างนี้ ส่วนใหญ่มันก็ไปติดอยู่กับอารมณ์ที่ถูกรู้หมดเลยทุกปัจจุบันขณะ มันจึงยากมากเลยเพราะว่า มันฝืนมากเลย ฝืนกับความเป็นอยู่ของปุถุชนแต่ความจริงมันไม่ยาก แต่มันฝืน ความเป็นอยู่กับความเป็นจริงของปุถุชนทั่วไป แต่ถ้า คนที่มี บุญวาสนาบารมีมาแต่ปางก่อนเนี่ยมันพูดปุ๊บเข้าใจเลย พูดตรงนี้เข้าใจง่ายมากนะคนที่บุญศาสนามาก่อนคือ เมื่อเขารู้ขณะปัจจุบันขณะเนี่ยเขาเห็นอะไรต่างๆเนี่ย เขาไม่ไปสนใจสิ่งที่เห็นเลย ปล่อยวางว่าจิตเนี่ยเห็นอะไรแล้วมาพูดคิดตอนปรุงแต่งพูดพากวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยพูดพากอะไรอยู่ในใจยังไงแล้วก็เขาก็ปล่อยวางแต่ตัวพูดพากอยู่ในใจตลอดเวลาเลย ปล่อยวางจิตที่มันพูดพากอยู่ในใจตลอดเวลา หูได้ยินเสียงเขาก็ไม่ไปสนใจเสียงเลย แต่ในใจเนี่ยมันพูดพากไปยังไง ได้กลิ่นเขาก็ไม่สนใจกลิ่นลิ้มรสก็ไม่สนใจรส สัมผัสก็ไม่สนใจสัมผัสคือมุ่งปล่อยวางให้จิตเจตสิกจิตเจตสิกในใจตลอดเวลาเลย ไม่ไปสนใจอารมณ์ที่ถูกรู้เลย อาการของใจโปร่งโล่งเบาสบายนิ่งเฉยสงบว่างไม่โปร่งโล่งเบาไม่สบายไม่สงบว่างที่เป็นอารมณ์ที่ถูกรู้เนี่ยเขาไม่สนใจเลยพวกวิปัสสนาเนี่ยเขามุ่งปล่อยวางที่จิตเจตสิกอย่างเดียวเลยที่ว่าไปรู้อารมณ์ไปรู้อาการเหล่านั้นมันเอามาคิดนึกตอนปรุงแต่งพูดพากว่ายังไงเวลาใจว่างใจไม่ว่างใจเบาใจไม่เบากายเบาใจไม่เบาอะไรเงี้ย มันคิดยังไงอ่ะมันพูดปรุงแต่งว่ายังไงอ่ะ พอรู้อาการนั้นพูดว่ายังไง มันคิดปรุงแต่งว่ายังไงเนี่ยคือกระบวนการทำงานของจิตเจตสิกแล้วก็ปล่อยวางจิตเจตสิกเรื่อยไปก็พ้นทุกข์เลย เพราะว่าไอ้จิตเนี่ยจิตเจตสิกเนี่ยมันไปติดอารมณ์นะถ้าไม่มีผู้ไปติดจิตเจตสิกแล้วมันก็ ไอ้จิตมันก็ไปติดอารมณ์ได้ไม่ได้ เพราะจิตเจตสิกมันเป็นคนไปรู้อารมณ์ แล้วมันเอามาวิเคราะห์วิจารณ์วิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์ แต่ถ้ามันไม่มีผู้ไปติดจิตแล้วมันก็ไม่มีมันก็จะไม่ไปสามารถไปติดอารมณ์ได้เพราะว่าจิตมันเป็นตัวกลาง จิตมันเป็นผู้รู้อารมณ์ จิตเป็นผู้รู้อารมณ์แต่เมื่อไม่มีตัวตนของผู้ที่ไปยึดจิตแล้วมันก็เลยไม่มีตัวตนของเราเนี่ยไปยึดอารมณ์ ใช่ไหมเพราะว่าจิตเป็นผู้รู้อารมณ์ รู้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์คืออาการของใจอาการของจิตทุกปัจจุบันขณะเนี่ยคือ อารมณ์ แล้วก็จิตนี่แหละเป็นผู้ไปรู้อารมณ์ ตอนนี้เมื่อไม่มีตัวตนไม่มีตัวเราไปยึดจิตซะแล้ว มันก็เลยไม่มีตัวเราเนี่ยไปยึดอารมณ์เพราะจิตมันไปรู้อารมณ์แต่เมื่อเราเนี่ยไปยึดจิตซะแล้วไม่มีตัวเราไปยึดจิตมาเป็นตัวเราเป็นของของเราซะแล้ว มันก็เลยไม่มีตัวเราไปยึดอารมณ์ไปยึดรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะยึดถืออาการของใจมันก็เลยไม่ไปยึดผัวยึดเมียยึดลูกยึดสมบัติพัฒฐานบ้านช่องซึ่งมันเป็นอารมณ์ภายนอกเป็นอายตนะภายนอกมันก็ไม่มีใครไปยึดแล้ว มันก็เลยเหลือแต่จิตรู้อารมณ์แต่ผู้ยึดจิตไม่มี เมื่อผู้ยึดจิตไม่มีก็เลยไม่มีตัวตนของผู้ไปยึดอารมณ์เนี่ยคือหัวใจที่จะพ้นทุกข์นิพพานมีแค่นี้เอง ตอนนี้เมื่อไปเห็นจิตมันก็ไปถึงอารมณ์นู่นน่ะ เพราะอะไรพอตาเห็นรูปมันก็อยู่กับรูป คิดถึงอะไรมันก็อยู่กับสิ่งที่ตัวเองคิดถึง มันไปแต่สิ่งที่ตัวเองคิดถึง มีอารมณ์กับอะไรมันก็ไปตามสิ่งที่มีอารมณ์กับสิ่งนั้นเนี่ย โกรธมันก็ไปกับโกรธโมโหก็ไปกับโมโหสบายใจมันก็ไปกับสบายใจ มันไม่รู้ว่าจิตที่มันไปรู้ความสบายใจมันมาคิดนึกตอนปรุงแต่งพูดพากไงโมโหแล้วจิตมันคิดนึกตอนปรุงแต่งพูดพากว่าไงสบายใจไม่สบายใจอ่ะ จิตมันคิดนึกตอนปรุงแต่งกับอาการที่สบายใจไม่สบายใจไงกับอารมณ์นั้นน่ะ คือมันดูแต่จิตดูแต่จิตปล่อยวางแต่จิต จิตเจตสิกอ่ะมันดูแต่จิตมันปล่อยวางแต่จิตเจตสิกเรื่อยไปทุกปัจจุบันมันไม่สนใจอารมณ์เลยว่าจะดีไม่ดีว่างไม่ว่างเบาไม่เบาสงบสงบนิ่งเฉยสบายไม่สบายมันไม่ไปสนใจเลยแม้แต่น้อยหนึ่งนิดหนึ่งปรมาณูหนึ่งสำหรับผู้มีบุญวาสนาบารมีมันปล่อยวางแต่จิตเจตสิกผู้รู้อารมณ์ เมื่อไม่มีผู้ไปยึดถือเอาจิต มันก็จะ จิตเนี่ยมันก็ได้แต่รู้อารมณ์แต่ผู้ยึดถืออารมณ์ไม่มีเพราะไม่มีผู้ยึดถือจิตซะแล้ว เนี่ยมันก็เลยพ้นทุกข์ไป เราเห็นแบบเนี้ยเราเห็นในใจเราเหมือนเห็นโทรทัศน์สีจอใหญ่เลยเราเห็นจิตเหมือนรูปเลยทำการทำกระบวนการทำงานของจิตเห็นจิตทำงานจิตเจตสิก เราเห็นมันกระบวนการทำงานของมันเหมือนเห็นในโทรทัศน์เลยในใจเราเห็นจิตหรือจิตหรือวิญญาณเนี่ยเหมือนตาเห็นรูป เราเลยมาสอนพวกท่านบอกพวกท่าน แต่ มันยากมากเลยเพราะว่าอย่างหลวงปู่ดูลย์ อตุโลท่านก็เห็นแบบนี้ท่านเลยบอกว่าทำญาณให้เห็นจิตเหมือนดังตาเห็นรูป ทำญาณให้เห็นจิตเหมือนดังตาเห็นรูปไอ้ที่มันเห็นจิตรู้จิตมันคือญาณ ที่มันบอกว่าเห็นจิตรู้จิตเหมือนนั่งเห็นโทรทัศน์ในใจเราเนี่ยคือญาณ ปัญญาญาณหรือปัญญาวิมุตติญาณทัศนะเป็นปัญญาใจ ปัญญาของใจ มันเห็นจิตเหมือนดังตาเห็นรูป ไม่ใช่ว่าเอาตาเราไปเห็นเราเป็นเรียกว่าตาในตาใจอะตาใน ตานอกเนี่ยมันเห็นเนื้อเห็นรูปเนื้อเห็นรูปเนี่ย แต่ตาในอะมันเห็นจิต เนี่ยเป็นไอตัวที่ตาในที่เห็นจิตก็เรียกญาณ ญาณพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่ดูลย์ อตุโลจึงบอกว่าทำญาณให้เห็นจิตเหมือนตาเห็นรูปแต่พวกเราไม่เห็นจิตแต่แล้วมันก็เลยติดอารมณ์ตอนนี้ มันจึงมีกระบวนการขึ้นมากระบวนการปฏิบัติ มันจึงเกิดกระบวนการปฏิบัติขึ้นมาว่า เอาเมื่อไม่สอนตรงนี้แล้วไม่รู้เรื่อง สอนตรงนี้กี่ปียังไงก็ไม่รู้อะไรคืออารมณ์ไม่รู้อะไรคือจิตเจตสิก คือเมื่อดูจิตไม่เห็นจิต มันก็สอนไม่รู้เรื่องกี่ปีกี่ปีก็ไม่เห็นจิต ไม่รู้อะไรคือจิตเห็นแต่อารมณ์ เนี่ย มันก็สอนไม่ได้ตรงนี้มันก็ต้องเปลี่ยนวิธีสำหรับคนไม่เห็นไม่ใช่ว่าทุกคน จะเห็นจิตเมื่อไม่เห็นจิตไม่มีอุปนิสัยวาสนาจะเห็นจิตก็ต้องเปลี่ยน ให้ไปพิจารณากายความตายหน้าเปื่อยผุพังแยกกายออกที่ว่ากายร่างกายเนี่ยมันมาบังจิตซะ เมื่อ กายมันบังจิตก็แยกกายออกไม่ให้เหลือเป็นตัวเป็นตน เมื่อแยกกายออกจนใจไม่รู้สึกว่าร่างกายเป็นตัวเป็นตนมันก็เลยไม่เหลือตัวตนในธรรมชาตินี้มันก็เลยว่างเปล่าว่างตัวตนก็ว่างเปล่าไปตอนนี้มันก็เลยเห็นจิตกระบวนการทำงานจิต ในอากาศเลยเหมือนในอากาศเลยเพราะตัวไม่มีแล้วไม่มาทำงานอยู่ในร่างกายแล้วมันก็เลยเห็นง่ายเพราะว่ามันสิ้นกายไปแล้ว ดังนั้นพวกพิจารณากายมาถ้าขาดแล้วเนี่ยเห็นจิตง่าย เพราะอะไรเพราะว่าพิจารณากายขาดแล้วเนี่ยมันระเบิดโลกธาตุไปหมดแล้วเหมือนร่างกายเนี่ยมันระเบิดออกไปหมดเลยเป็นไม่มีชิ้นดีไม่เหลือแม้แต่ปรมาณูเดียวมันว่างเปล่าไปหมดไม่มีร่างกายเหมือนเป็นอากาศแล้วก็น้ำหนักก็ไม่มี มันก็เลยเห็นจิตเนี่ย มันเห็นจิตเป็นรูปเลยมันจิตมันเกิดเองดับเองในอากาศเลยมันคือร่างกายไม่ได้มีแล้วไม่มีจิตมาเกิดอยู่ในตัวแล้ว มันไม่สุดว่าจิตมาเกิดในตัวจิตเกิดนอกตัวแต่มันจิตมันเกิดดับในอากาศให้เห็นเป็นรูปร่างลักษณะการทำงานของจิตเห็นเป็นรูปเลย มันก็เลยพ้นทุกข์ง่าย พวกพิจารณากายมา ส่วนนี้ เมื่อ สอนเห็นจิตไม่เห็นจิตก็พิจารณากายมาก่อนเพราะว่ากายมันมาบังจิต เดี๋ยวงั้นจะตายฟรีเพราะว่ามัวแต่ดูจิตเอ็นดูจิตแต่ดูจิตติดอารมณ์อย่างเงี้ยมันก็ตายฟรีอย่างเดียวดูจิตติดง่วง ดูจิตติดสบาย ดูจิตติดง่วงดูจิตติดสบาย ดูจิตติดความไม่สบาย มีแต่ติดสบายติดไม่สบายติดทุกข์ติดโศกติดเศร้าอย่างนี้มันไม่ใช่เห็นจิตมันติดอารมณ์อย่างนี้มันไม่รู้เรื่องเราสอนจิตก็ไม่รู้เรื่องพูดจิตก็ไม่รู้เรื่องเพราะว่ามันติดอารมณ์หมดแล้ว มันก็เลยต้องให้พิจารณากายนี่เหตุที่ต้องให้พิจารณากาย เลยต้องพิจารณากายเพื่อสิ้นการยึดถือกายร่างกายเนี่ยเป็นตัวเป็นตนซะก่อน เมื่อสิ้นยึดถือร่างกายเป็นตัวเป็นตนมันก็โลกมันก็พอสิ้นจิตมันขนาดจิตที่มันสิ้นยึดถือกายเป็นตัวเป็นตนเนี่ยมันระเบิดโลกธาตุไปภายในไปร่างกายไม่เหลือหรอกไม่เหลือเลย ไม่เหลือกายเลยไม่มีกายเป็นตัวเป็นตนเลยเป็นอากาศธาตุไปเลยไม่มีน้ำหนักด้วยแล้วก็มันจะเห็นจิตชัดเพราะว่าไม่มีกายบังแล้ว แต่เมื่อสอนแบบนี้ พิจารณากายความตาย เน่าเปื่อยผุพังสลายให้แยกร่างกายเป็นเหมือนกับ นั่นน่ะเหมือนกับอะไหล่รถเสียงกงอ่ะ แยกมันทุกชิ้นส่วนชิ้นไหนมันยังแยกได้แยกหมดอย่างกระดูกในร่างกายเนี่ยพระพุทธเจ้าแยกออกถึง300ท่อน กระดูกโครงร่างเราเนี่ยแยกได้ถึง300ท่อนอันไหนมันแยกได้ถอดได้แยกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยให้หมดไม่เหลือเป็นชิ้นใหญ่เพื่อไม่ให้เหลือเป็นตัวเป็นตน ให้มันเน่าเปื่อยผุพังสลายกลับคืนสู่ดินน้ำลมไฟ มันจะได้สิ้นความยึดถือเป็นตัวเป็นตน แต่เมื่อให้พิจารณาแล้วมันก็ พิจารณาแล้วอย่างที่โยมพี่เขาว่าเนี่ยโยมพิจารณาแล้วก็ ก็คุยโทรศัพท์ พิจารณาแล้วก็ไปเล่น Facebook พิจารณาแล้วก็ไปดู YouTube พิจารณาแล้วก็คุยกับเพื่อนพิจารณาแล้วก็ไปทำงานทำครัวทำกับข้าวพิจารณาแล้วก็ไปเพลินไปคือไปเพลินกับอายตนะภายนอกหมดพิจารณาจริงๆไม่ต่อเนื่อง นี่คือเกิดปัญหาอีก เมื่อพิจารณาร่างกายจริงๆไม่ต่อเนื่องโอกาสที่จิตเนี่ยมันจะ เกิดปัญญาคือหมายถึงว่ามันจะเกิดปัญญาใจที่รู้แจ้งว่าร่างกายเนี่ยไม่ใช่ตัวตนเนี่ยมันจะเกิดปัญญาที่ใจอ่ะมันไม่เกิดเพราะว่า พิจารณา ร่างกายหน่อยเดียวไปโทรศัพท์ไปเล่น Facebook ไปโทรศัพท์คุยกับเพื่อนไปดูโทรทัศน์ไปฟังเพลงไปหากิจกรรมทำครัวทำอะไรรดน้ำต้นไม้ทำอะไร มันก็ไปทำกิจกรรมหมดมันก็ไปอยู่กับอายตนะภายนอกหมดน่ะมันก็เลยไม่ได้พิจารณากายจริงๆมันก็เลยไม่มีใครที่ แทบจะหาตัวจับไม่ได้เลยที่ว่าพิจารณากายแล้วทะลุไปหมดเลยจนไม่เห็นเหลือเป็นตัวเป็นตัวมันทะลุปุโป่งไปหมดเลยมันคือกระดูกกระเดิกมันผุพังสลายเป็นดินเห็นต่อหน้าต่อตาใจเลย มันแทบจะไม่มีใครมาเล่าอย่างนี้ให้เราฟังชื่นใจสักคนหนึ่งแหมมันชื่นใจจริงๆเห็นแบบนี้นะถ้าใครมาเล่าแบบนี้โอ้ยเห็นไอ้กระดูกเห็นร่างกายเห็นเนื้อเห็นกายเห็นเน่าเปื่อยอวัยวะ เน่าเปื่อยไปหมดไหลไปกองกับพื้นดินเหมือนกระดูกนี่มันเป็นขี้เถ้าธุลีไปเป็นดินเห็นชัดมากเลยเงี้ย มันน้อยคนที่จะมาเล่าให้เราฟังแบบเนี้ยมันไม่มี มันมีแต่ว่า พิจารณาแล้วก็ไปเที่ยวพิจารณาแล้วก็ไปกินพิจารณาแล้วก็ไปเล่นโทรศัพท์พิจารณาแล้วก็ แจ๊ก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  ถามว่า24ชั่วโมงอ่ะ พิจารณากายพิจารณาความตายให้เห็นเป็นดินน้ำลมไฟ เน่าเปื่อยผุพังเนี่ย24ชั่วโมง ใน24ชั่วโมงเนี่ย ทำกี่นาที แล้วไปเล่นโทรศัพท์มือถือกี่นาที ไปใช้โทรศัพท์มือถือกี่นาทีทำกับข้าวในครัวเก็บหยิบจับจับนู่นน่ะกี่วันกี่ชั่วโมง จริงๆอยู่ในครัวได้ก็เป็นชั่วโมงครึ่งวันค่อนวันนะเช้าเย็นอยู่ได้ทั้งวันเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไรในครัวเนี่ยอยู่กันได้ทั้งวันทั้งคืน อยู่ทั้งวันทั้งคืนด้วยก็ได้ยังอยู่ได้เลยอยู่ได้มากเลยแต่ให้พิจารณากายไม่ถึงวิไม่ถึงนาทีไม่ถึงนาทีไม่ถึงกี่นาทีเลย แปลกมากเลยเนี่ยพิจารณากายเนี่ย ความตายเน่าเปื่อยผุพังไอ้ดินน้ำลมไฟไม่กี่นาทีจริงๆนะเราเห็นพิจารณาแต่ละคนเนี่ย แต่อยู่ในครัวทำงานครัวเก็บจับนู่นเก็บนี่ทำนู่นทำเนี่ยอยู่ได้ทั้งเช้ากลางวันเย็นเลยถึงค่ำ เดี๋ยวกลางคืนไม่เชื่อดูสิกลางคืนได้กลับไปเข้าครัวอีกแล้ว จริง ตื่นมาตั้งแต่ตีไหนอะเข้าครัวเนี่ยตี 3ตี 4รอบเช้าเข้าครัวรอบทั้งครัวทั้งวันเลยเนี่ยในครัวเนี่ย ทั้งวันจริงๆ อยู่กันแต่ในครัวเนี่ยแล้วคุยกันจับโต๊ะจับกลุ่มคุยกันเนี่ย โอ้ยมันมีเวลาพิจารณาเท่าไหร่อะวัน24ชั่วโมงพิจารณาเท่าไหร่เราพิจารณา24ชั่วโมงกัน3 เดือนเนี่ย แทบไม่นอนเลยนั่งหลับอย่างเดียวหลังไม่ได้ล้มตัวลงนอนเลย แต่พอมาสอนพวกท่านไม่เอาเลยพิจารณาไม่กี่นาทีเลยต่อวันแล้วจะไปยังไงเนี่ยเมื่อ กายที่เป็นขันธ์ห้ามันเป็นรูปกายเนี่ยมันบังนามหมดมันบังจิตหมดเลย มันก็เลยไม่เห็นจิต อย่างนั้นน่ะ บอกว่ามันไม่ค่อยพิจารณากายไม่ค่อยชอบพิจารณากาย เมื่อมันกายมันบังจิตไม่ชอบพิจารณากายก็พุทโธไว้อย่างนั้นจิตมันได้สงบหน่อย ไม่ฟุ้งซ่านมันชอบฟุ้งซ่านส่งจิตออกนอกตลอดทั้งวันยังก็พุทโธไว้พุทโธพุทโธพุทโธ ถามจริงๆวันหนึ่งมีคนพุทโธกี่นาที เราถอยลงมาเรื่อยเอ้า พิจารณาจิตไม่เห็นจิตเอ้าไม่เห็นจิตก็มาพิจารณากาย ให้มัน ระเบิดโลกธาตุไปหมดมันจะได้ไม่มีกายเหลือมันจะได้เห็นจิตเกิดดับง่าย อ้าวพิจารณากายก็ไม่เอาไม่ชอบ มันเน่าเน่าของไม่ชอบเน่าเน่าไม่ชอบดู มันชอบดูสวยๆงามๆไม่ชอบมันของเน่าเน่าบูๆไม่ชอบดูเนี่ยก็ไม่เอา แล้วก็ เอางั้นไม่เอาจิตก็ไม่เอากายก็ไม่เอา แล้วทำอะไรเอา พุทโธไว้พุทโธไว้ พุทโธพุทโธพุทโธ ไม่ชอบพุทโธ เอาทำไงตอนนี้ พุทโธก็ไม่เอา สมถะก็ไม่ทำ วิปัสสนาก็ไม่ชอบทำสมถะก็ไม่ชอบทำ แต่ชอบสบายอย่างเดียว ไอ้ชอบสบายอย่างเดียว มันคือไม่ได้เข้าสู่กระแสเลยไม่เคยทำอะไรเลย อยู่สบายไปวันๆคือภาวนาก็ไม่ภาวนา สมถะก็ไม่ทำวิปัสสนาก็ไม่พิจารณา กายก็ไม่รู้จิตก็ไม่เห็น อ้าวแล้วจะไปยังไงล่ะเนี่ยจะเอานิพพานอย่างเดียวกูจะเอานิพพานกูจะนิพพานแต่ถามเขาไม่ได้เคยทำเลยแบบที่สอนเนี่ย